สวัสดีอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะคุณหนิงค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้หัวข้อค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะคะ ในมุมของอาจารย์ด้วยที่ทำงานตรงนี้เนี่ย ความคิดของคนบางคนในสังคมก็ยังคิดแบบนี้อยู่ว่าคุกเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ในการที่จะสร้างโจรให้เก่งมากยิ่งขึ้นด้วย อาจารย์มีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงคะ
คือถามว่าคนคิดอย่างนี้ผิดไหม นะคะโดยส่วนตัวก็คิดว่า มันไม่ได้ผิดซะทีเดียว คือหมายความว่ามันมีส่วนที่ทำให้คนคิดเช่นนั้นได้ใช่ไหมคะคือเมื่อกี้ที่คุณหนิงพูดอะค่ะใช่เลยว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยอันแรกเนี่ยคนที่เข้าไปเนี่ยนะคะก็ทำผิดมาแล้วนะคะแล้วก็ความผิดในปัจจุบันที่ก็จะพบว่าความผิดเนี่ยก็มีหลากหลายแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาเสพติดนะคะก็คือทำผิดมาแล้วก็ถูกเข้าไปถูกลงโทษจำคุกนะคะความหวังของกรมราชทัณฑ์หรือของรัฐบาลหรือของสังคมนะคะก็จะมองว่าเอาเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วยังไงล่ะใช่ไหมคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยจะมองว่าไอ้ตัวการลงโทษเนี่ยมันจะทำให้คนเข็ดหลาบ คือลงโทษให้หนักให้อะไรเนี่ยไว้คนก็จะเข็ดหลาบนะคะทีนี้ พอเขาจริงๆเนี่ยพอสถานการณ์มันไปต่อเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าไอ้คนที่ออกมาเนี่ยไอ้คำว่าคุกสร้างโจรเนี่ยนะคะความรู้สึกเนี่ยก่อนที่มันจะไปถึงคำอธิบายที่เมื่อกี้คุณหนิงพูดนะคะคิดว่ามันเกิดจากอย่างนี้ก่อนว่าคนรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาก็ยังทำผิดอีกอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะพบถึงอัตราการกระทำผิดซ้ำที่มันก็ค่อนข้างสูงนะคะอาจจะประมาณ1
อืม
ใน 3ของคนที่ออกมาภายใน3ปีเนี่ยก็กระทำผิดซ้ำอีก แล้วก็ไปจนถึงขั้นว่าไอ้การกระทำผิดซ้ำอันนี้เนี่ย มันเชี่ยวชาญมากขึ้นแยบยลมากขึ้นใช่ไหมคะนี่คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วความเชี่ยวชาญอันนี้มาจากไหนล่ะอันนี้เรากลับไปที่เรือนจำใหม่แล้วว่า มันเป็นบรรยากาศของเรือนจำหรือเปล่าที่เอาคนที่ผิดเหมือนกันเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ ในที่เดียวกันก็จะใช้เวลาในการที่จะสั่งสมความเป็นโจรน่ะนะความหมายความว่าอย่างยาเสพติดอย่างเงี้ยก็จะคุยกันนะคะว่าทำยังไงถึงจะหลบตำรวจได้ดีที่สุด
<chuckles> ค่ะ
ไปจนถึง รู้รายชื่อของคนที่จะติดต่ออีก contact อะนะคะคือคนที่มี contact ดีอะไรก็เกิดการเรียกว่าพูดง่ายๆคำว่า
ค่ะ
contact หมายความว่าการที่เราจะมีชื่อคนที่เราจะขายที่เราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นอันนึงอันที่สองเนี่ยนะคะบรรยากาศของคุกเนี่ยที่มันออกมาในสื่อเนี่ยค่ะมันก็จะเห็นถึงความเหี้ยม
ค่ะ
โหดสังเกตนะคะหนังคุกที่ออกมาเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีเป็นภาพที่แบบทำให้เราดูรู้สึกมันสบายอกสบายใจมันจะเป็นภาพของการแบบว่าต่อสู้เหี้ยมนะคะคนที่อยู่นี่ต้องแบบว่าต้อง
ไม่มีเลย <chuckles>
เหี้ยมจริงๆอะนะคะผู้คุมก็ดุนะคะนักโทษด้วยกันยิ่งรุนแรงใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คนก็จะมองว่าโอ้โหเวลาเรามองเนี่ยที่มันจะสร้างความดีให้กับคนเช่นโรงเรียนวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่เกิดในคุกนี่มันกลายเป็นว่ามันสร้างคนที่ยิ่งเหี้ยมยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นอาชญากรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ได้ถูก อะไรนะคะกล่อมเกลาหรือทำให้ดีขึ้นนี่คือภาพที่ไม่ได้ออกมาจากข้อเท็จจริงสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเป็นภาพจำของคนเยอะมากก็คือว่า
ค่ะ
คุกเนี่ยต้องเหี้ยมบรรยากาศต้องแบบไม่ดีซึ่งคนเนี่ยรู้ดีอะค่ะว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยมันไม่ทำให้คนเป็นคนดีได้อะนะคะมันมีแต่ว่ามันจะเหี้ยมโหดเพราะฉะนั้นคำว่าคุกสร้างโจรเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยมันมาจากหลายหลายอย่างจากการที่มันมีการกระทำผิดซ้ำเกิดขึ้นนะคะซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าที่การผิดซ้ำนี่มัน เขาเรียกมันแยบยลกว่าเดิมไหมนะคะแต่มันมีแน่ๆมันก็เหมือนกับว่าคุกสร้างโจรถูกไหมคะไม่เป็นคนดีอันที่สองก็คือว่าบรรยากาศของคุกเองเนี่ยมันก็ไม่ทำให้คนเชื่อว่าคนที่เข้าไปแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นคนที่ดีได้คือก็ออกมาเป็นอาชญากรหรือว่าอาจจะออกมามีเทคนิคในการฆ่าหรืออะไรดีกว่าเดิมถึงขนาดที่มีคนพูดว่า เนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยนะคะคือความที่ในเรือนจำเนี่ยเขาจะห้ามโน่นห้ามนี่เยอะใช่ไหมคะแต่คนเหล่านี้ก็จะเก่งมากเลยขอให้มีเพียงแค่ลวดเล็กๆนะคะก็ถอดกุญแจได้เนี่ยแหละค่ะมันเป็นที่มาของวิธีคิดอันจะต้องบอกเป็นวิธีคิดก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่หมายความว่าทำให้คนคิดว่ามันเป็นคุกเนี่ยสร้างโจร ซึ่งอันนี้ค่ะทางราชทัณฑ์เองหรือสังคมเองเราก็พยายามจะพูดว่าจริงๆอ่ะมันเป็นการคืนคนดีสู่สังคมอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับเขาเรียกว่าสิ่งที่เรือนจำพยายามจะพูดมาตลอดนะคะราชทัณฑ์ว่าเราเนี่ยคืนคนดีสู่สังคมแต่ว่าสังคมก็จะเชื่อว่า
ค่ะ
คุกเนี่ยมันไม่ใช่ที่จะผลิตคนดีได้อะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพก่อนนะคะภาพลักษณ์นะคะของเรือนจำค่ะ
ค่ะ ค่ะ กระบวนการลงโทษอย่างหนักหน่วงไม่ใช่ทางออกของเรื่องนี้ในการที่จะทำให้เขาได้ออกมาอย่าง เป็นคนที่ดีขึ้นแต่มันจะเป็นกระบวนการในการสร้างคน นะคะ มากกว่ากระบวนการในการสร้างคนที่อาจารย์กำลังพูดถึงเมื่อสักครู่อาจารย์ขยายความได้ไหมคะว่าสิ่งที่นักวิชาการอาจจะพูดถึงหรือว่าทางราชทัณฑ์กำลังมีความพยายามที่จะทำอยู่ในกระบวนการในการสร้างคนเตรียมพร้อมให้เขาออกมาสู่สังคมและไม่กลับไปทำผิดซ้ำเนี่ยเราทำยังไงบ้างกับกระบวนการตรงนี้คะ
ค่ะคือความจริงเนี่ยความพยายามอันนี้มันมีอยู่แต่ด้วยวิธีการที่อาจจะคิดต่างกันหรือมองไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่น เราหรือว่าเอาผู้ต้องขังเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่แบบว่ารวมกันเยอะมากนะคะ คุณหญิงอาจจะนึกภาพออกว่าโอเคมันอยู่กันยังไงแล้วกลางวันเขาทำอะไรนะคะกลางคืนนอนแน่จะนอนลำบากยังไงเขาก็นอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้พอตอนกลางวันเนี่ยมันทำอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความพยายามของทางเรือนจำที่จะทำเนี่ยก็หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยอย่าให้ว่าง ไอ้คำว่าอย่าให้ว่างเนี่ยเขาก็ไปรับงานแบบพวกงานรับจ้างแบบว่าพับถุงบ้างนะคะ งานเอาดอกไม้ในโรงงานมานั่งเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพูดง่ายๆว่างานน่ะเป็นงานที่แบบว่า ทำให้คนเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย นะคะอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่คนพยายามจะทำอยู่แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าลักษณะงานแบบนี้ที่เขาเรียกว่างานรับจ้างจากโรงงานเนี่ยนะคะผู้ต้องขังเนี่ยก็แทบไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าค่าจ้างค่าแรงมันถูกมากนะคะแต่ว่ามันก็เป็นการควบคุมตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นตัวความพยายามตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่มันยังไม่ได้เป็นคำตอบสักเท่าไหร่แต่เป็นสิ่งที่ทำกันอยู่เยอะมากทำไม้กวาดเราไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลางวันก็อยู่กันสงบดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หรือบางแห่งถ้าไม่มีงานในโรงงานผู้ต้องขังก็จะถูกนั่งกันอยู่ ในบริเวณที่คล้ายๆเขาจะกันเอาไว้นะคะก็จะไปไหนก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยห่อเหี่ยว เราก็ต้องเข้าใจว่าคนที่มันไม่มีพลังชีวิตนะคะมันเบื่อหน่ายทุกวันมันต้องออกมาแล้วก็มานั่งไอ้พับถุงก็พับไปเนี่ยนะคะถ้าเราเห็นคนพับถุงเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเบื่อนะคะทีนี้ถ้าบางแห่งเขาก็ข้างนอกก็มีรับจ้างพับถุงแต่หลังจากเสร็จแล้วก็ยังไปเจอพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยในเรือนจำมันก็ไม่ใช่ ไอ้งานตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่สามารถจะ ทำให้คนเป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนหมายความว่าสร้างคนขึ้นมาอย่าเรียกว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีเลยล่ะนะคะมันเป็นเรื่องของการสร้างความเป็นคนขึ้นมา เพราะฉะนั้นในงานที่ทำเนี่ยนะคะก็คือหมายความว่า
อืม
เราลองแบบว่าจริงๆเนี่ยเรือนจำเขาก็มีความพยายามนะคะคนที่วาดรูปได้เขาก็จะให้ไปวาดรูปแต่มันน้อยอะค่ะมัน 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีบางคนก็อาจจะได้เข้าไปร่วมทำเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีงานทำแต่ไอ้คนส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ก็คืองานที่เราเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนจากงานที่พับถุงหรืออะไรเนี่ยอย่าไปคิดถึงงานโรงงานเลยเรือนจำแบบราชทัณฑ์พยายามคิดเยอะแล้วนะคะแต่ว่าพอเวลาเอาผู้ต้องขังออกไปจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะว่าเรือนจำเนี่ยมันมีเรื่องของการที่ต้องคอยนับยอดความปลอดภัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะเวลาที่เลิกเวลาที่จะเข้าเพราะฉะนั้นมันมักจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าเราสมมติว่าเราหางานที่คนเนี่ยสามารถทำได้นะคะมันจะเป็นงานฝีมือซึ่งจริงๆเนี่ย ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยเขาก็ทำได้อยู่แล้วนะคะมีความตั้งใจที่จะทำเนี่ยค่ะแล้วเราเอางานอย่างเงี้ยไปสอนเขาให้มันถูกต้องกับผู้หญิงควรจะทำอะไรผู้ชายทำอะไรและยังมีผู้ต้องขังข้ามเพศอีกนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนคนจะลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เหมาะกับทุกกลุ่มอะค่ะที่เขาสามารถจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นลักษณะงานอย่างนี้เนี่ยพอเราทำแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นผู้ต้องขังข้ามเพศเนี่ยเราสอนให้เขาทำพวก
อืม
ดอกไม้แบบสวยๆสมัยใหม่ที่เดี๋ยวนี้ขายกันแพงเลยนะคะพวงหรีดหรืออะไร 3,000 บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันลงทุนไม่ได้แพงแล้วเรามีคนที่เข้ามาร่วมทำเนี่ยเยอะได้ มันจะเปลี่ยนบรรยากาศเลยค่ะจากที่เขาเคยเบื่อหน่ายทำไม้กวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำดอกไม้ซึ่งเขาชอบทำอยู่แล้วเขาบอกโอ้โหเขาฝันใฝ่ฝันมานานแล้วว่าเขาอยากทำนี่คือพวกสาวสองในเรือนจำอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรามองว่าอันนี้แหละค่ะมันมองเหมือนกับว่าคนมองเหมือนว่าโอ้โหหน่อมแน้มทำอะไรหัตถกงหัตไม่ใช่เลยนะคะความจริงการที่คนได้ทำเนี่ย
ค่ะ
เขาได้ใช้เวลาของเขาเนี่ยอย่างมีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์เขาพูดแม้กระทั่งว่ากลางคืนเขายังคิดเลยว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาทำอะไร ไอ้การที่คนเรา
โอ้ค่ะ
คืนถึงงานที่มาทำตอนเหมือนคิดว่าคืนนี้เดี๋ยวเราจะวาดสีมันยังไงเราจะปักดอกไม้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็มีเพื่อนได้ปรึกษากันแทนที่จะนั่งทำนิ่งๆเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยก็ยังมองว่าถ้าเราอยากจะสร้างคนในเรือนจำโอเคถ้าเป็นโรงเรียนเราสอนไปตามหลักสูตรอะไรเงี้ยแต่ในเรือนจำเนี่ยเขาเป็นหลักมันต้องเป็นหลักสูตรพิเศษของเขาที่จะทำให้เขาเนี่ยหนึ่งใช้เวลาว่างได้เหมาะสมกับ เพศสภาพนะคะ อายุด้วยนะคะผู้สูงอายุก็อย่างหนึ่งผู้ที่เป็นยังเป็นวัยรุ่นอะไรก็อีกอย่างหนึ่งมันใช้วิธีอะไรแล้วเราเลือกอันนี้มาเยอะๆแล้วให้เรือนจำเนี่ยทำแล้วมันก็มีรายได้ด้วยนี่คือการสร้างคนมันเหมือนกับว่าคุกเนี่ยกลายเป็นโรงเรียนแต่ไม่ใช่โรงเรียนแบบที่ซึ่งคุกเขาก็ทำอยู่นะคะก็คือ มีมสธ.อะไรเข้าไปสอนใช่ไหมคะแล้วก็ได้ปริญญานั่นก็ส่วนหนึ่งอันนั้นคนอยากเรียนอันนี้พวกนี้ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรถึงเขามากแต่คนที่เหลืออีกตั้งเยอะเนี่ยมันจะต้องมีงานหรืออะไรเนี่ยที่เราเนี่ยมาจากกระบวนการของการคิดอย่างจริงจังที่จะให้เขาเนี่ยรักในงานเกิดพลังสร้างสรรค์แล้วก็รู้แม้กระทั่งว่าอย่างสมมติเราสอนโยคะอย่างเงี้ย เขารู้เลยว่าอ๋อสิ่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่สมาธิมันอยู่ที่การคุมตัวเองมันอยู่ที่ว่าเขาเอาชนะสิ่งที่เขาอาจจะคิดว่ามีเป็นความเจ็บปวดเมื่อยตัวอะไรตรงเนี้ยค่ะบางคนไม่เคยเรียนรู้ตอนอยู่ข้างนอก คือเรียนรู้ว่าความทุกข์ทรมานหรืออะไรเนี่ยมันถูกเอาชนะได้ด้วยบางสิ่งบางอย่างแล้วเมื่อมันถึงจุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจ มันต้องเป็นงานลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่คือกลางวันที่เขาควรจะทำนะคะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยคุกก็จะกลายเป็นโรงเรียนแต่เราอย่าไปคิดถึงโรงเรียนในระบบเป็นโรงเรียนแบบใหม่คือโรงเรียนคุก
อืม
วิชาคุก แต่ไม่ใช่วิชาโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮะก็
<chuckles> ค่ะ
เปลี่ยนโดยส่วนตัวที่ทำมานี่เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ได้ผลนะคะ
อาจารย์หนิงถามรายละเอียดนิดนึงว่าอย่างเวลาพูดถึงงานที่เป็นพวกงานฝีมือเนี่ยอ้าวก็ มันจะเป็นลักษณะไหนคะหมายความว่าเรามีแบบให้เขาแล้วให้เขาทำตามแบบมี format อยู่แล้วหรือเราเปิดโอกาสให้เขาได้ใส่ไอเดียของเขาลงไปได้เต็มที่เพื่อเกิดกระบวนการในอะไรอย่างที่อาจารย์คาดหวังเนี่ยงานที่ว่ามันจะต้องเป็นลักษณะงานยังไงคะอาจารย์
โอเคค่ะเรานึกย้อนกลับไปอะนะคะถ้าเราเป็นคนข้างนอกแล้วเราอยากจะเรียนศิลปะหมายความว่าการทำกระเป๋าสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแน่นอนเลยค่ะมันต้องมีกระบวนการที่เราจะรู้ว่ากระเป๋ามันทำยังไงมีตัวแบบมีอะไรก็แล้วแต่แต่พอเราจะก่อรูปขึ้นมาเป็นกระเป๋าเราจะเลือกผ้ายังไงทำอันนี้เป็นความคิดของผู้ทำแล้วก็ถึงได้ว่างานหัตถกรรมคืองานหัตถกรรมเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไม่มีวันเหมือนกัน ยกตัวอย่างนะคะเอางานอื่นบ้างอย่างเราสอนให้ผู้ต้องขังเนี่ยทำ
อืม ค่ะ
เปเปอร์มาเช่เป็นการปั้นกระดาษซึ่งเมื่อก่อนเราจะเห็นวางขายเป็นหมูเป็นวัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี่เรามีครูจากซึ่งจบจากศิลปากรเนี่ยนะคะเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เขาเป็นคนที่เป็นอัจฉริยะทางด้านเปเปอร์มาเช่อะค่ะ ก็จะสอนเอาของทิ้งๆอะไรมาเนี่ยนะคะแล้วก็มาปั้นกระทำอะไรขึ้นมาเป็นกระดาษแล้วก็ให้เขียนสีเนี่ยเชื่อไหมคะผลงานที่ออกมาเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็สวยแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะคิดอะไรนะคะที่มันโดยส่วนตัวที่ทำกันเนี่ยแล้วก็จะให้ทำโยงกับสิ่งที่เขาอย่างคนที่ชอบแมวอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาของมาแล้วก็มาคิดว่าแมวเราจะต้องวางหูวางหนวดมันยังไงซึ่งของที่ออกมาแล้วเวลาที่ลงสีเนี่ยเขาก็จะเลือกสีของเขาเพราะฉะนั้นมันต้องผสมผสานสองอย่างอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของเทคนิค เนี่ยต้องสอนเขาแน่ๆนะคะไม่งั้นมันทำไม่ได้อะค่ะเหมือนกับวันนี้เราบอกเราอยากจะปั้นกระดาษเป็นเปเปอร์มาเช่เนี่ยก็นึกไม่ออกลงสียังไงผู้ต้องขังบางคนไม่เคยจับพู่กันนะคะลงครั้งแรกนี่แบบเละเป็นโจ๊กอันนี้ก็ต้องสอนกันแต่พอถึงงานที่มันไปถึงขั้นที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะรู้แล้วว่าความงามมันคืออะไรแล้วเขาสอนให้เขาคิดให้เขามีอิสระตรงนี้มันก็จะเกิดความเป็นอิสระที่จะคิดของตัวเองแล้วผลงานหลายอย่างที่ออกมาเนี่ยนะคะสวยอย่างไม่น่าเชื่อค่ะฮะคือมันออกมาแล้วเราเห็นแล้วยังรู้สึกว่า
ค่ะ
แล้ววิธีที่เขานั่งทำเนี่ยนะคะคือของที่ออกมาสวยเนี่ยยังไม่เท่ากับว่าเราเห็นเวลาที่เขากำลังนั่งเขียนนั่งทำแล้วก็มีความสุขกับมันนะคะฮะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะคุณหนิงก็คือหมายความว่าถามว่าถ้าเราเกิดบอกว่าทำเหมือนกันไปหมดเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างไปมันซึ่งเขาก็ทำนะคะเช่น
อืมๆ
เขาเรียกอะไรปักเครื่องหมายของข้าราชการรู้ไหมคะว่ามาจากเรือนจำทั้งนั้นนะคะที่ปักเป็นสีทองทองอะค่ะเขาก็นั่งปักอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีพลังสร้างสรรค์มันได้แค่งานฝีมือที่มันใช้เวลาแต่ว่าเขาต้องทำเหมือนเลยนะคะเหมือนเชะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เส้นได้ยังไงอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวก็ยังมองว่าโอเคมันใช้เวลาไปได้แล้วก็มันก็มีรายได้แต่มันไม่มีพลังสร้างสรรค์
อืม
เพราะมันเป็นไปตามแบบอย่างที่ทำงานที่เรามองเห็นว่าคำว่าคุกสร้างคนเนี่ยเราหมายถึงงานแบบนี้
ค่ะ
คืองานที่คนเนี่ยโอ้โหรู้สึกผิดห่อเหี่ยวเนี่ยนะคะหมดหวังเนี่ยแล้วเขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เรือนจำราชทัณฑ์ กำลังอยู่ในระหว่างการปรับตัวอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเห็นข้อดีของกระบวนการเหล่านี้นำไปสู่กระบวนการในการสร้างคนปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเพื่อให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ได้ออกไป ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้แต่เมื่อเขาออกไปสู่สังคมจริงๆแล้วไอ้ความภาคภูมิใจที่เขามีพอไปเจอสังคมที่แบบปิดโอกาสเขาอะ มองเขาเป็นคนขี้คุกอะ
<chuckles>
ไอ้ self esteem ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขามันจะลดน้อยลงไปไหมคะอาจารย์แล้วเราจะทำยังไง
ลดค่ะคือ ตอนที่อยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะเขาก็อยู่กับเราสมมุตินะคะอยู่กับคนซึ่งแบบให้กำลังใจ
อืม
ใช่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาของมาชื่นชมอะไรแต่พอออกไปเนี่ยเอาละไอ้คนขี้คุกออกมาจากคุกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานของเราที่เราจะมองว่าการที่เราจะสร้างคนเนี่ยเราสร้างคนที่เป็นคนออกไปแล้วแต่ข้างนอกเนี่ยก็ต้องยอมรับนี่ก็เหมือนกันอีกอันนึงนะคะก็คือว่าไอ้การยอมรับเนี่ยเราไม่ใช่เที่ยวบอกกับสังคมว่ายอมรับผู้ต้องขังนะให้โอกาสเขาอะไรไม่ใช่ผู้ต้องขังเนี่ยจะต้องแสดงความสามารถแสดงความรู้สึกหมายความว่าสิ่งที่เป็นคุณความดีคุณค่าของตัวเองเนี่ยออกไปให้สังคมเนี่ยรับรู้นะคะอย่างงานอันนี้ค่ะงานของคุณหญิงเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่ว่าจะมาชมนะคะแต่มันหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยทำให้คนข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปในเรือนจำแล้วรู้ว่าไอ้ที่เชื่อกันว่าคุกสร้างโจรเนี่ยมันอาจจะยังคงมีอยู่แต่มันน้อยลงทุกวันนะคะแต่มันออกไปสู่คุกสร้างคนแล้วคนที่อยู่เนี่ยก็เก่งดีอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเราทำกิจกรรมเนี่ยนะคะอย่างโยคะอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> เราจัดเป็นการแสดงบนเวทีขึ้นมาแล้วเราเอาลง YouTube คนเนี่ยเชื่อไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคนเข้าไปดูเยอะมากนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยผู้ต้องขังทำได้ด้วยเหรอเรายังทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ความชื่นชมมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดการยอมรับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าผู้ต้องขังเขาทำอันนี้ได้เนี่ยนะคะแล้วก็ออกมาเนี่ยแล้วทุกคนก็ยอมรับว่าขณะที่เขาเป็นผู้ต้องขังเนี่ยเขาทำได้ออกมาคนก็จะมองผู้ต้องขังไม่ใช่โจรละ การรู้สึกที่จะยอมรับเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนั่นโดยส่วนตัวมองว่าการสื่อสารสาธารณะเนี่ยนะคะหมายความว่าสื่อถึง
อืม
เขาเรียกการเปลี่ยนภาพจำของคนนะคะจากที่มันเลวร้ายให้เป็นภาพที่ดีเนี่ยมันต้องผ่านการสื่อสารในหลายๆรูปแบบแล้วถ้ามันทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นการให้โอกาสคือคนก็จะรู้สึกว่าอย่างตอนนี้อย่างเด็กโยคะอย่างเงี้ยคนก็อยากจะเรียนกับเด็กที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะถึงจะเป็นผู้ต้องขังมาแต่เขาเล่นโยคะเก่งอย่างเงี้ยก็ยอมให้เขาสอนอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มันต้องเกิดมาจากกระบวนการที่เราทำให้เห็นทำจริงแล้วผู้ต้องขังเองโดยส่วนตัวก็จะบอกเขานะคะว่า อย่าไปรอว่าเขาต้องให้โอกาสเราเราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเราเองและขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องให้โอกาสสังคมด้วยให้โอกาสสังคมหมายความไงหมายความว่าให้โอกาสให้เขาเนี่ยได้เห็นเราอะค่ะคืออย่าเพิ่งเรียกร้องแหมฉันออกมาอย่าลืมอันนั้นเนี่ยอันนี้บอกว่าไม่สำเร็จอันนี้เราก็จะค่อยๆบอกเขาเพราะเขาจะถามอยู่เสมอนะคะเขาบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
อาจารย์ก็ชอบบอกเขาว่า ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนดีเลยแต่ออกไปมันไม่ใช่นะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ตัวเขาอะนะคะแล้วบอกไม่ใช่เราต้องพิสูจน์ตัวเราเองเราต้องอดทนเราต้องทำดีเราต้องมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆตรงนี้ค่ะคือที่เราสอนเขาด้วยของที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะเขาฝึกเขาทำของที่ทำมันเสียหายมันอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือการเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะแต่เมื่อสำเร็จแล้วมันเป็นความภูมิใจอะค่ะ
นับเราด้วยคน